สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กันในเกม FC Mobile กันเช่นเคยกับช่อง My Game วันนี้ผมจะมารีวิวนักเตะนะครับ เป็นตำแหน่ง ST 110 นะครับ มีคนขอมาหลายท่านเลย ก็เลยมารีวิวให้ตามคำเรียกร้อง นักเตะที่เราจะมารีวิวก็คือไมเคิล Owen นะครับผม ตอนนี้กำลังตั้งซื้อไว้นะครับ ยังไม่มีคนขายให้เราเลย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ก็คือดีนฮุยเซน ตัวนี้ก็ตั้งซื้อไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาซื้อเสร็จแล้วแล้วมาตีบวกไปด้วยกันนะครับ ดีนฮุยเซนตัวนี้นะครับฝีเท้า 107 นะครับ ตั้งรับ 129 สภาพร่างกาย 118 นะครับ มี skill ลุ้งนะครับ แม้ว่าคุณสมบัติจะไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ แต่ว่าก็ด้วย AI ตัวเก่าของมันนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็เลยว่าอยากจะรีวิวตัวนี้ด้วยเหมือนกัน ส่วนไมเคิล Owen อันนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ stat ฝีเท้ามาที่ 139 นะครับ การยิง 127 ทั้งวิ่งเร็วทั้งยิงคมนะครับ พลังงาน 4 ดาวนะครับ ถือว่าอันนี้น้อยไปหน่อยนะครับ ถ้า skill ใช้ได้นะครับที่ 4 ดาว มีคุณสมบัติพิเศษนะครับ คือ เลี้ยงเร็วนะครับ ปั่นโค้งแล้วก็กับดักล้ำหน้า ถือว่าครบเครื่องนะครับในฐานะกองหน้า นี่ครับ stat ข้างในนะครับ ส่วน work rate อันนี้น่าเสียดายนิดนึง เป็นบุกปานกลางแล้วก็ตั้งรับปานกลาง ต้องดูว่าในเกมจริงนะจะ ขึ้นหน้าไหมนะครับ หรือว่าจะอยู่กลางสนาม เรามารอไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้ซื้อ 4 ตัวไปเลยนะครับ ทิปเปียด้วยแล้วก็อูโดกี้ด้วย ดูซิว่าจะมีคนมาขายให้เราไหม อยากเล่นนะครับ อยากรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ และแล้วเวลาก็ผ่านไปนะครับ พอมาดูกันอีกทีนึง ได้ใครมากันบ้าง โอเคครับ ได้ฮุยเซน อูโดกี้ Owen แล้ว ทิปเปียครับ รอนานก็ไม่ไหวนะครับ ลองซื้อคาวาคาวแทนดีกว่านะครับ โอเค มากดรับกัน โอ้โห 4,350 ล้าน แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตีบวกนะครับผม โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ skip ข้ามมาแล้วนะครับ ตี Owen เป็นเม็ดส้มไปเลยนะครับผม โอเค กองหน้านะครับ เราอัพสายฟ้าแน่นอนอยู่แล้วนะครับ สายฟ้า 3 นะครับ ยิง 1 แล้วก็โต้กลับ 1 โอเคครับ Owen มาแล้ว เดี๋ยวรอเทน30 ก่อนนะครับผม มาครับ แล้วก็ 30 ป้า โอ้โห ดูครับผม ฝีเท้านะครับ วิ่ง 190 พระเจ้าจอร์จ การยิง 167 นะครับ การเลี้ยงบอล 173 นะครับ สภาพร่างกาย 114 นะครับ นี่ stat ข้างในนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูนะครับ ว่าจะวิ่งเป็นจรวดไหมนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับดีนฮุยเซนนะครับ ตีเม็ดแดงมาแล้วนะครับ พอดีว่ามัสเคก็จะหมดนะครับ ก็เลยได้แค่เม็ดแดงนะครับ โอเค โอเคไป ความเร็ว 125 นะครับ การตั้งรับ 183 นะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ การตั้งรับก็จะบวกถึง 121 นะครับ เพราะว่าเป็น skill ลุง น่าจะแน่นแน่ๆครับตัวนี้ ความสูง 195 เลยนะครับ เป็นดาวรุ่งนะครับ ตัวนี้อายุ 20 อยู่กับทีมเรอัลมาดริดนะครับ udogie ครับ แมนแดง เทน 25 เหมือนกัน ฝีเท้า 166 นะครับ การตั้งรับ 152 นะครับผม โอเค อัพตั้งรับนะครับตัวนี้ work rate เป็นสูงสูงนะครับ ไม่ได้มีคุณสมบัติพิเศษนะครับ เอาล่ะ เรามาจัดลงทีมกัน huijsen ลงนะครับ udogie นะครับ แล้วก็ Owen แทนใครดีครับเนี่ย จริงๆ manager นะครับ ผมว่ายูเซกับ R9 นี่พอๆกันนะครับ เลือกยากเลยนะครับ แต่ว่าลองเอายูเซยืนก่อนนะครับ โอเค มาดูทีมกันครับ ก็จะสังเกตได้ว่าจะมีตำแหน่งหนึ่งนะครับที่แหว่งไปก็คือ RB นะครับ ยังซื้อทิปเปียหรือว่าคาวาคาวไม่ได้นะครับ จริงๆได้คำนวณในเว็บ render.com แล้วนะครับว่า OVR เนี่ยจริงๆมันจะถึง 115 นะครับ ถ้าได้แบ็คขวามา น่าเสียดายนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันก่อนเลยดีกว่านะครับ โอ้โห เจอทีมอย่างตึงเลยครับผม มาดู OVR เขาสูงกว่าเราด้วยหรือเปล่านะครับ ของเรา 115 นะครับ มีแบ็คขวาคือทิปเปีย ของเขา 114 ครับ โอ้โห กองหน้าเป็นเชฟเชนโก แล้วก็แกเรตเบลเป็น RW นะครับ เราได้เคลียร์ก่อนนะครับ บุกจากซ้ายไปขวา เดบรอยให้ Owen Owen ให้กูลิตนะครับ กูลิตออกซ้ายไปที่udogie ครับ แบ็กซ้ายตัวตึงของเรา ชไนเดอร์ ยูเซบิโอ เอาแล้วครับ โทนี่โครสแทงขึ้นไป ชไนเดอร์ครับ โอ้ยิงไปติดบล็อก เสียดายครับผม โอ้โห โทนี่โครสจับหัวแล้วปลดหัวขึ้นมาทันที เอาละครับ โทนี่โครสเปิดเข้ามา กุลิตมงไม่ได้ครับ เดอะบอย เดอะบรอย udogie ยังไงครับ ต่อกันไปต่อกันมา ทำไมเป็นเซนเตอร์บียิงครับ โอ้โห ไม่ดีเลยครับ udogie ยังตัดบอลได้ครับ โทนี่โครสจ่ายเข้ามา Owen ยังไง Owen ส่งออกกุลิต โอ้โห เป็นกุลิตยิงได้ครับ จากการ assist ของไมเคิล Owen ครับผม ดูครับ Owen ตอนแรกนึกว่าจะยิงเอง โอ้โห จ่ายลอดดากเพื่อนซะด้วย ไม่ธรรมดาครับ ลูกนี้ มาดูกันต่อไป ตอนนี้ Owen ได้ไป1 assist นะครับ เอาแล้วเขาบุกขึ้นมาบ้างครับ ฟิลิปลาม ส่งต่อให้เกเรตเบล เกเรตเบลยังได้บอลครับ มีลูกดื้อ เชฟเชนโก เปโล เกเรตเบลเปิดเข้ามา บุฟฟอนกระโดดตบ กูลิต เชฟเชนโก เราจะโดนยิงแล้ว โอ้โห บุฟฟอนปัดได้ครับ udogie เคลียร์ทิ้ง udogie นี่ถือว่าเป็นแบ็กซ้ายที่ใช้ได้เหมือนกันนะครับนี่ มาคิดเติมเกมขึ้นไปบุกก็ลงมาช่วยรับทันอยู่ ต่อไปคาวาสเกเลีย ฮุยเส้นตัดบอลได้ครับผม ฮุยเส้นนี่ก็ถือว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ตัวสูงนะครับ แต่ก็ยังมีความเร็ว เอาละเดอะบอยได้บอล เดอะบอยแทงขึ้นไปข้างหน้า Owen ครับ Owen ยังไง Owen ครับ ยึกยักจ่ายต่อไปให้เพื่อน เดอะบอยยิง โอ้โห โกฝั่งเขาปัดไว้ได้ เอาละครับ โทนี่โครสจะเปิดเข้ามา กุลิต มงไม่ได้ครับผม เป็นเดอะบอยยิง โอ้โห เขายังเซฟได้ โอ้โห เป็นฝั่งเขาได้บอลครับผม คาวาสเกเลีย มาเทอุส คาวาสเกเลีย เอาแล้วเชฟชิงโก้ เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้ โดนตีเสมอครับท่านผู้ชม เชฟชิงโก้ยิงเข้าไป โอ้โห จบครึ่งแรกครับ เสมอกัน 1-1 นะครับ ไปว่ากันครึ่งหลัง ทีมเขาชื่อ อ๋อ ไม่มีชื่อทีมหรอครับเนี่ย เป็นขีด3ขีด ฝั่งเขาที่เคลียร์ก่อนครับ กุลิตได้บอล เปโล คาวาสเกเลีย เปโลครับ ออกมาที่ฟิลิปลาม กุลิต เอาแล้วครับ เขาเปิดเข้ากลาง เชฟเชนโก้ วึบ เป็นวิดิตตัดบอลได้ครับ เราได้สวน ชไนเดอร์ให้เดอะบอย ควินเดอะบอย ส่งมาให้ Owen ครับ Owen ยังไง Owen ยังไง เลี้ยงไปแล้วครับ ความเร็วมีอยู่แล้ว ความเร็วมี พางเลี้ยวเข้าไปโดนแย่งครับผม ไม่เป็นไรครับผม อ้าว เราเสียฟาวล์ โถ นึกว่าได้บอลครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร บูฟอน จับได้สบายครับผม เอาละครับ เตะเปิดมา ฟึบ เป็นเขาได้บอล แปวเลยครับ โอ้ คาวาสเกเลีย โอเคครับ เป็นฮุยเซ่นไปสกัดได้ แล้วยังไงต่อครับ อ๋อ เป็นวิดิตครับ วิดิต กูลิตได้บอล โทนี่โครส โอเคครับ เตะอัดเขาครับ เรายังได้ทุ่ม เขาถึงกับต้องเปลี่ยนตัวนะครับ ทิปเปีย เคเลนทิปเปียครับ จ่ายเข้ากลางมาที่ชไนเดอร์ Owen ครับ Owen ยังไง ตัดกลับให้ชไนเดอร์ ชไนเดอร์ยังไง ส่งให้กุลิตยิง ติดบล็อกครับผม เราได้เตะมุมครับ เปิดเข้ามา โอ้โหม่งไม่ได้ครับ เป็นเขาเตะสกัดออกมาครับ อูโดกี้ได้บอล แบ็กซ้ายแล้วก็ไปยืนช่วยเกมรับได้ดีครับเมื่อกี้ อูโดกี้เลี้ยงขึ้นมาครับ โอเคไม่เสียบอล โอเว่นครับ อ้าวทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้ โอเว่นครับ เลี้ยงคล่องครับ คล่องครับ ยังไง จ่ายหรือยิง จ่ายเข้าไปที่เดอะบอย เดอะบอยยังไง เดอะบอยยิง โอ้โห เดอะบอยครับ โกเขาปัดไม่ออกครับ ปัดไม่ไหวเลยครับ เจอเควินเดอะบอยยิงเข้าไป โอ้โห ถือว่าลูกเมื่อกี้โอเว่นทำได้ดีนะครับผม เก็บบอลไว้กับตัวแล้วก็เลี้ยงเข้ามา เปิดโอกาสให้เพื่อนได้ยิงนะครับ เอาแล้วครับ ใกล้จะจบเวลาแล้ว ดูซิเราจะชนะได้ไหมครับแมตช์นี้ เอาแล้วครับ เขาเลี้ยงเข้ามา ฮุยเส้นยังไง ฮุยเส้น ฮุยเส้นวิ่งหน่อยลูก วิ่งหน่อย อย่าให้เขาได้ยิง โอ้ ไม่ครับผม เข้าไม่ทันครับ เจอซนนะครับ โอ้ ซองเฮงมินยิงตีเสมอให้เขา น่าเสียดายมากๆครับแมตช์นี้ นึกว่าจะชนะแล้วเชียว กลายเป็นฮุยเส้นนะครับ วิ่งเข้ามาสกัดไม่ทัน แมตช์นี้ก็เลยน่าจะจบที่เสมอ 2-2 นะครับผม โอเค ก็จริงๆเท่าที่เล่นมานะครับ ไมเคิลโอเว่น ดูเหมือนว่าโหมด Manager นี้จะไม่ค่อยยิงเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะเลี้ยงนะครับ แล้วก็ส่งบอลให้เพื่อนเสียมากกว่านะครับ มาดูคะแนนกัน ไมเคิลโอเว่นนะครับ ได้ 8.0 นะครับ ได้ไป2 แอสซิสต์ ส่วน MVP แมตช์นี้เป็นเควินเดอะบอยนะครับ ฮุยเส้นได้ 6.4 นะครับ ส่วนอูดูกี้ได้ 6.6 นะครับ โอเค โอ้ เอาแล้วครับ เมื่อกี้ลืมกดอัดครับท่านผู้ชม ลูกแรกเมื่อกี้เป็นโอเว่นนะครับ แทงทะลุให้ชไนเดอร์ยิงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตัดไฮไลท์ให้ชมทีหลังนะครับ เรานำไปที่ 1-0 แต่ว่าลูกนี้เขาก็มาตามตีเสมอได้นะครับ จากยูเซบิโอ โอ้โห เอาแล้วเกมสูสีอีกแล้วครับ โอ้โห ตัดมาอีกทีครับ เป็นเราโดนหม่งนะครับ เป็นดีนฮุยเซ่นของฝั่งเขาครับ หม่ง เข้าไป ถือว่าเป็นรีวิวให้ฝั่งเขาแล้วกันนะครับผมลูกนี้ ดีนฮุยเซ่นหม่งได้เหมือนกันนะครับ ขนาดไม่มีคุณสมบัติหม่งลูกทรงพลังนะครับ แต่ก็หม่งลูกเตะบอลได้เนาะ โอเคครับ เราตามอยู่ 1-2 ครับ โอเว่นส่งให้กุลิต กุลิตเปิดให้อุโดกี้ อุโดกี้ส่งต่อกุลิต ยังเก็บได้ครับ จ่ายเข้ามาที่ยูเซบิโอ โทนี่โครส ยังไง ยังไง ยิงเถอะครับลูก โอ้ ยิงไม่ได้ครับ โกเขาปัดไปได้ครับ เซกเชนี่ เซกเชนี่นี่เหนียวมากนะครับ ถ้าใครหาโกอยู่ไปซื้อได้เลยครับ ปุ๊บ โอ้โห ฮุยเส้นได้มงครับ แต่ยังหัวไม่คมพอนะครับลูกนี้ เซกเชนี่ก็เซฟได้อีกแล้ว เซฟไปได้ยังไง ยูเซบิโอเปิด โอ้โห เป็นยังไงครับอ๋อหมดครึ่งแรกครับผม เราตามอยู่ 1-2 ครับ ก็จากการที่เล่นโหมด Manager มานะครับ เกิน 20 แมตช์แล้วนะครับ เท่าที่สังเกตดู Owen จะไม่ค่อยเทพนะครับ ยังสู้ยูเซบิโอไม่ได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง R9 ผมว่าก็ยังสู้ไม่ได้นะครับ เหมือนว่าจะเป็นตัวจ่ายบอลนะครับ ให้เพื่อนเสียมากกว่า ซึ่งแปลกมากๆ เพราะว่าจริงๆดู stat แล้วดูคุณสมบัติแล้วจริงๆน่าจะเป็นตัวจบนะครับ แต่กลายเป็นเหมือนว่า work rate อาจจะไม่ใช่สูงกลางหรือว่าสูงต่ำแบบกองหน้าทั่วไปนะครับ เหมือนว่าเขาจะก็เลยไม่ค่อยขึ้นสูงเท่าไหร่เนาะเลยแบบได้บอลที่กลางๆสนามหรือว่าหัวกะโหลกซะมากกว่า ไม่ค่อยขยันหาตำแหน่งเลยนะครับ อาจจะมีความเห็นแตกต่างจากคนอื่นนะครับ โอ้โห แมตช์นี้เราเละเทะเลยครับผม โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โดนยิงไปแล้ว 5-1 ครับ สงสัยแมตช์นี้โดนล็อกผลเสียแล้วครับ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เล่นมารีวิว Owen มาประมาณ 20 กว่าแมตช์แล้วครับ แต่แมตช์นี้อัปยศสุดแล้วครับ โอ้โห ก็ถ่ายกันมาให้ผู้ชมดูนะครับ แบบเรียวๆไปเลยนะครับ โอ้ดู stat ทีมเรานะครับ เอายังไงครับลูเซยิงตีตื้นขึ้นมาหน่อย โอ้ครับผม ก็แมตช์นี้เราก็ตามอยู่ 2-5 นะครับผม ดูซิเราจะตีตื้นอีกสักลูกหนึ่งได้ไหมนะครับ ยูไปไหนครับลูกยูเซเลี้ยงไปไหนครับ Owen มงไม่ได้เนาะมาดูพลังงานกันนะครับ 90 นาทีแล้ว Owen ก็แทบจะหมดนะครับผม โอ้แมตช์นี้นี่อัปยศเลยนะครับ เราชนะที่การครองบอลนะครับ แต่ว่าการยิงนะเขายิง 7 เข้ากรอบ 7 เลยนะครับ ความแม่นยำแม้เราจะส่ง 93% นะครับ 91 นะครับ โอ้โห เละเทะมากๆ มาดู stat Owen ครับ ได้ 6.3 นะครับ อัปยศทั้งทีมครับแมตช์นี้ Owen แม้ว่า Owen จะได้ assist ไป 1 นะครับผม เอาละครับ อันนี้ก็จะโชว์ stat ของอีกแมตช์หนึ่งนะครับ ที่ได้แคปหน้าจอเอาไว้นะครับMVP ก็จะเป็นดีนฮุยเซนนะครับได้ 8.1 เลยนะครับ ส่วนอูโดกี้ก็ 7.8 นะครับ ไม่น้อยหน้า ส่วน Owen ก็ได้ไป 7.4 นะครับ อันแมตช์ต่อไปนะครับฮุยเซนได้ 6.6 เองนะครับ ส่วน Owen แมตช์นี้ได้ MVP นะครับ จะเห็นว่า assist ไป 2 นะ แต่ว่าก็ไม่ได้ยิงอีกแล้วนะครับผม โอเค แมตช์นี้เสมอ 3-3 นะครับ มาดู stat ของแมตช์ 3-3 กันนะครับ ก็ Owen ได้ยิงลูกหนึ่งนะครับ ได้ 8.1 นะ ส่วน Huijsen โอ้ได้ 6.0 เท่านั้นเองนะครับ หรือว่าจะไม่เหมาะกับ manager เหมือนกันนะครับ Owen ก็ไม่เหมาะกับ manager ส่วนดีน Huijsen ผมว่าก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เหมือนกันนะครับเนี่ย Udogie ก็ได้ 6.1 นะครับ จริงๆทีมผมก็ 115 แล้วนะครับ OVR stat แบบนี้ครับ Owen นะครับ assist อีกแล้วนะครับ ได้ 7.6 นะครับ Udogie 6.5 Huijsen ก็ 6.5 นะครับ โอเค แมตช์นี้ Huijsen ได้ 7.1 นะครับ Udogie 6.4 ส่วน MVP ก็เป็น Owen นะครับ ได้ 8.1 นะครับ แต่นี่ผมก็แคปหน้าจอมาเฉพาะแมตช์ที่ Owen เล่นดีนะครับที่ต้องสารภาพตามตรง ส่วนแมตช์อื่นที่ทีมชนะเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นกุลิตนะครับ หรือว่าเดอะบอยแล้วก็ยูเซบิโอเป็นคนยิงเสียมากกว่าครับ โอเคนะครับผม อันนี้เป็นแถมนะครับ เป็น Huijsen นะ ยิงแบบนี้ก็ได้นะครับ ดูครับผมฟึบเป็นดีน Huijsen กระโดดตีลังกายิงเข้าไปทำไปได้นะครับลูกนี้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ความเห็นของผมผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ Owen กับการเล่นโหมด Manager นะครับ เดี๋ยวเราไปว่ากันต่อในโหมด Head to Head ในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ ครับ ส่วนรูปนี้นะครับ ไม่รู้เป็นข่าวลือหรือว่าจริงเนาะว่าโยฮันคราฟจะมาไหมนะครับ น่าลุ้นกันทีเดียว วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้กันหน่อยนะครับผมเอาละครับ มาดูแมตช์นี้นะครับ ผลการแข่งขันนะครับ Owen ก็ยิงช่วยเรา 2 ลูกนะครับ ชนะไป 3-2 มาดูไฮไลท์กันครับ ลูกนี้นะครับ ตักบอลมาบอลโด่ง Owen หลุดเดี่ยว วิ่งแซงกองหลังแล้วยิงเข้าไปครับ เข้าเสา 2 อย่างสวยงาม ดูครับ โอ้โห กองหลังหัวทิ่มไปเลย งดงามครับผม ดูลูกต่อไปครับผม Owen ได้บอล lane change ครับ แต่บอลไปข้างหน้าแล้วก็หลุดเลยครับ ยิงหักข้อเข้าไป โอ้โห โกหมดสิทธิ์เซฟครับ ดูการวิ่งหาช่องของ Owen ครับ โอ้โห แล้วก็แตะบอลฟึบ โอ้โห อย่างคล่องครับ